ซ้ำนี่ละจ้าพี่น้องก้อยไข่มดแดง มาเด้อมากินก้อยไข่มดแดง อยู่บ้านเฮาเด้อไปคิดฮอดบ้าน อืม แซ่บปานไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย หวานจ้อยๆนัวคู่คำ อันนี้ก็วิธีในการ เฮ็ด มดแดงเด้อจ้ะ ได้มาแล้วก็ มาเทใส่กะละมังที่มีน้ำเพราะว่าต้องเอาแม่มันออกก่อนจ้าพี่น้อง กวนๆแม่มันออกก่อน เอาผ้าเอาผ้าด่าง กวนๆแม่มันออก เพื่อสิได้เอาแต่ไข่ขาวมันโอ้ กัดเด่น เนี่ยสะบัดสะบัดจังสีแม่มันก็ ออก โอ้ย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  โอ้โหย้ายมงย้ายมง อันนี้ไข่มดแดงหัวปีเด้อจ้ะ ยังบ่ทันเป็นไข่ลายปานใดมันกำลังเป็น เพราะว่าไข่ไข่ปลายมันสิหลาย วิธีการเอาแม่มันออกเด้อจ้ะพี่น้อง มันก็สิติดมีแต่แม่มัน หายากแต่กินแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ย มาเบิ่งใกล้ๆไข่ขาวมันเดี๋ยวสิจับขึ้นให้เบิ่ง ไข่กำลังสิใหญ่ เอาผ้า ขาวๆมาม้วนม้วนม้วนใส่น้ำแล้วก็ แม่มันก็สิเกาะอยู่ในผ้า วิธีการเอาแม่มันออกจ้า มันก็สิเหลือแต่ไข่ขาว ทีนี้เราก็มาปรุงเด้อจ้าพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงจ้า ไข่มดแดงสดๆ ร้อนๆหอมๆแซ่บๆนัวๆ อันนี้เครื่องปรุงก็มีตามนี้เด้อจ้า ข้าวคั่วข้าวไหม้ผงชูรสน้ำปลา มะนาวเครื่องหอม สาวอีสานสิมาก้อยอ่างพี่น้องให้หิว สู่พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอาหารอีสานบ้านเฮา หายากแต่ก็กินแซ่บจ้าไข่มดแดงเอาเครื่องหอมลงไปเด้อจ้าพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงก็คือ ก้อยหมูก้อยกุ้งก้อยอย่างนี้ล่ะเฮ็ดคือกัน ส่วนผสมก็คล้ายๆกัน มะนาวลงไปหอมๆ ไผ่มักส้มก็ใส่หลาย ไผ่มักส้มน้อยก็ใส่น้อยเด้อจ้าแล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว โอ้พริกคั่วว่าพริกอันนี้สิไม่ต้องใส่หลายมันสิเผ็ดต่อด้วยข้าวไหม้ด้วยจ้าพี่น้อง ใส่พอดีพอดีหอม ผงชูรสด้วยจ้า ไผ่มักหน่อยก็ใส่หน่อย ไผ่มักนัวหลายก็ใส่หลายด้วยจ้าขาดบ่ได้น้ำปลานัวซ้ำนี่ละจ้าพี่น้อง ก้อยไข่มดแดง มาเด้อ มากินก้อยไข่มดแดง อยู่บ้านเฮาเด้อ ไปคิดฮอดบ้าน มากินอาหารอีสานบ้านเฮาของโปรดเด้อจ้าไข่มันบ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าไข่หัวปี ไข่มันน้อยอยู่ ก็แซ่บคือกัน หายาก แต่กินแซ่บจ้าเดี๋ยวแม่คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์ ให้สาวอีสานได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าอืมแซ่บปานไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยหวานจ่อยๆนัวคู่คำ